สวัสดีครับผม Ton Zerocos เล่นที่เกม Dead Space 2 part ที่ 5 นะครับ มาเราก็มาลุยกันต่อ มีอะไรไหมแถวนี้ เดี๋ยวก่อน งง ตรงนี้ อ๋อ ทางนู้น ทางที่เรามาจาก chapter จาก part ที่แล้ว ครับคราวนี้เราไปทางนี้ เดี๋ยวก่อน reload ให้พร้อม มาเปิดคลิปมาเราต้องเช็คความพร้อมมันก่อน ปึ๊บ กระสุนกี่นัด50โอเคเต็มหมดโอเค คัดมาคัตเตอร์มา เฮ้ย หรือ pulse rifle ดิ ผมว่า pulse rifle ดีกว่ากระสุนเยอะ อันไหนกระสุนเยอะเราก็ใช้นั้นก่อน นะ โอ้ย static ยังไม่เก็บไม่เอา เดี๋ยวขอดูของในตัวผมก็ลืมดู บอล semiconductor Javelin security suit ตอนนี้ของในตัวเริ่มร่อยหรอเม็ดยาอะไรพวกนี้ไม่ค่อยจะมี <laughs> ตกใจทีสัตว์เลยเฮ้ยอะไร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 เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเฮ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 ้ยอะไรอะไรอะไร อ่ะ ประมาณว่าห้องนี้มันเป็นห้องที่เอาไว้ แบบทดลองมนุษย์อะไรพวกนั้น มันจะมีอะไรไหมวะแถวนี้ ไม่ไว้ใจไม่ค่อยจะไว้ใจเท่าไหร่ อย่ามานะมึง เจฟรินส์ โอเค มันล็อกหลายชั้นเหมือนกันห้อง ฮะ ไม่มีอะไรมั้ง อย่ามีนะมึง เฮ้ยอะไรอ๋อ <laughs> หลอนตั้งแต่เริ่มเกมเลยผม เฮ้ย อ่ะมาลุยลุย ตั้งสติแป๊บ โอเค ไม่ได้จับมาสักพักนะเกมนี้ จริงๆก็แค่อาทิตย์เดียวแหละ <laughs> แต่เหมือนไปเล่นเกมอื่นอยู่เฮ้ย อะไรเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า ระเบิด reload ที reload กัน แน่แน่ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ กูไม่ไว้ใจ มีอะไรไหมมึง อย่านะมึง มีไหม ไม่มีโอเค เย่ plasma cutter เก็บไป เดี๋ยวตรงนี้นานเกือบ ไม่ได้ของต้องเก็บ ไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ นะ ทางนี้ไปไหนวะเนี่ย โอเคไปทางนี้ อ่ะฮะ เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ โอ้ย ยัง โอ้ โอ้ เฮ้ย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 เล็งให้ตรงเล็งตรง ยัง ยัง อีก ยัง เอาเฮ้ยโดนอะไรวะ อะไรวะเนี่ยอ๋อยา ใช้เลย <laughs> ใช้เลย ตอนนี้ยาก็หมดแล้วโอ้ยเยอะโอ้ยเยอะอุ้ย เกือบ เฮ้ย reload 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 ดิ โอ้ย Isaac ไม่ reload วะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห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  อุ้ย มึง เฮ้ยอะไรวะข้างหลัง เอ้ยยัง เอ้ย โอ้ย มึงเอางี้เลยเหรอ เฮ้ยไอ้นี่ กูไม่ไว้ใจเอาไม่เป็นไรเว้ย ไอ้ตัวนี้ ดูดไม่ได้โอเคครับผมเพิ่งไปรู้ทริคมาว่า ถ้าเกิดมันดูดไม่ได้อย่างงี้ ยิงแม่งเลย นี่ ใช้ ไอ้พวกนี้นี่เก็บของผมเก็บของไปยังหมดยัง <laughs> พูดรัวแล้วลิ้นพันกันรัวแล้ว โอ้ย มึงหมดไหม ไอ้ตัวนี้รู้สึกจะเก็บไปแล้วอันนี้ยังโอเคไป เลยกันต่อครับ อาจจะเห็นผมอะไรแปลกๆไปสักหน่อยก็ พอดีช่วงนี้นี่ก็ฝึกงานมั่งอะไรมั่ง แท็บไฟ
I think I found the exit, but it's way above me.
Daina ฉันคิดว่าฉันเจอทางออกแล้วแต่มันอยู่ข้างบน Gravity Control มันล็อก Daina เว้ยเอ้ย เอาไง ให้ทำไง ให้ทำไง ให้วิ่งไปไหนเนี่ย อ๋ออันนี้ เนี่ยอะไร stasis อ๋อไม่ใช่ เอาไม่ใช่ไว้ทางไหนวะอ๋อนี่ โอ้ เอาเฮ้ย Isaac ใจเย็น เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ เดี๋ยว เมื่อกี้มันผมเห็นอะไรแวบๆ เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนผมเห็นอะไรแวบเดี๋ยวขึ้นไปก่อน ขออภัยนะเดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อนเมื่อกี้เหมือนมีของ ไม่ได้ครับของอันนี้มันต้องเก็บ ไม่เก็บมันจะ อยู่ไม่ได้ ยังไงตรง นั่นอ้าวเต็ม ทิ้งอะไร โอ้โห ผมทิ้ง pulse rifle 9 นัด drop ไปเลย โอเค อ้าวเฮ้ย semiconductor ไปไหนวะ เมื่อกี้เก็บอะไรมา เดี๋ยวดูกัน โอเคครับ semiconductor มาแล้ว semiconductor ขายได้ตังค์นะ เอาไปกับเอาไปอัปเกรดไอ้พวกอะไรต่างๆ
I don't know if you can hear me.
ถ้านายได้ยินฉันนะ
Do you hear me?
นายเอาขึ้นมาข้างบน ได้ยินฉันไหม อ้าว schematic เดี๋ยว reload แป๊บนึง เก็บไม่ได้อยู่ดีอะ เดี๋ยวผมดูก่อน โห ในตัวไม่มีแต่ชิปนะตอนนี้ ผมทิ้งอะไรดีวะรายการแล้วกัน ครับ ถ้าเจอนี่เมื่อไหร่ก็คงจะรวยนะดู power note โอเค นี่แฮก เอาเฮ้ยแน่แน่ยัง นี่อีกอันนึงอีกอันนึงอันนึงอยู่ไหน นี่ เยี่ยม โอเค โอเค สำหรับเฉพาะอะไรเฉพาะของ พวก เขาเรียกว่าอะไร อันนี้ stasis แล้วก็ แปะ วิ่ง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  เยี่ยมได้หนึ่ง เอาเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทางไหนวะ เฮ้ย ลงดิ เฮ้ยเร็ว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 เอา <laughs> ขอโทษทีครับ พอดีไม่แตะสักพักไม่ชิน หน้า วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง โอเคลง วิ่งวิ่งวิ่งอันไหนอีกอันไหนอีกวะ อ๋อสำเร็จแล้วโอเคสำเร็จแล้วตอนนี้ Gravity is offline โอเค ตอนนี้เราอยู่ในสภาพและแรงโน้มถ่วงแล้ว Zero Gravity นะ กระสุนเต็ม ก็อันติเน็ตบินเกือบลืม ยิง บินบินโอเค เฮ้ยอันนี้เข้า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 ไม่เข้าวะเอา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเล็งเล็ง โอเคเข้า เข้าเข้าเข้าเย่ อ้าว เสียดายพวกไอเนี่ยฮะชิป เสียคราวนี้เสียอะไรดี <laughs> Javelin Spear แมวอ่ะ เอาเป็น Med Pack แล้วกัน อ้าวเมื่อกี้ผมใช้อ่ะ เก็บ อะไรเนี่ย Med Pack โอเค ตอนนี้ก็ ออกจาก Zero Gravity เยี่ยม
Isaac!
Isaac
Damn it!
บ้าเอ้ย
I think they're jamming our signal with a mobile device.
อะไรโดนแจม
Someone get me the frequency on that jammer!
อะไร
They must have a gunship position near the compound.
Now what? Change your plans?
No. If they knew where we were, they would have killed us by now.
ไม่ แต่ถ้านายรู้อะไรวะเนี่ย
Oh, shit!
บ้าเอ้ย
Signal's fading! Just follow your locator.
ติดตาม locator มาเร็วๆ ประมาณว่าโดนแจมสัญญาณต้องรีบ ใช่ทางนี้บอกว่า โอเคทางนี้ถูกแล้ว น่านชอบโอ้โหเยี่ยม Enter เอาเลยนะ โอ้นั่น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  เยอะแยะ เอา Security Suit มาก่อนเลยนะครับนะ ช่องเก็บของจะได้เยอะขึ้น อือฮึ ได้เวลาเปลี่ยนชุด อือหือเท่ หน้า อือหือนี่มีขยับคอ เย้ ไม่ค่อยชอบหมวกมันเท่าไหร่หมวก Security ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเคครับ อันนี้ 8,000 Ripper มันไว้ยิงไอ้นี่ยิงอะไรนะ โอ้ยเดี๋ยวขายของก่อน ไว้ยิงใบเลื่อย โอเคครับ อืม อืม ไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ ไม่น่ามีอะไรตอนนี้ โอเคไป แล้วพอนี้ก็ของอะไรต่างๆ ยังมีของอยู่ในห้องนี้ไหม ไม่น่ามีนะ เพราะว่ามันไอ้นี่ไปหมดละคงจะไปหมดละ โอเคไป ขอโทษที่ว่าเสียเวลานะฮะ แต่แม่งตอนนี้ก็สุดเหลือน้อยแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมืดแบบนี้ลายกัน อย่านะมึง อย่านะมึงไม่มีอะไรโอเคเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นหน้า 1,200อย่านะมึง เฮ้ยเบนช์โอเคเข้าเลย เบนช์ ผมเน้น plasma cutter ก่อน อันนี้มาปึ๊บ ปึ๊บ cap capacity damage โอเค ตอนนี้ก็ ยังก่อน เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งผมไปลง รายกันไหม รายกัน เอา damage มาก่อน โอเคครับ ไม่มีอะไรละ power node หมด <laughs> ใช้ยันเกลี้ยง โอเคครับ มาดูกันต่อ ไป ไปนู่น ลาก โอเค ต่อไปมุดท่อ โอเคครับ เลี้ยว ผมรู้สึกมันยาวๆในทาง เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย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 อะไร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  อะไร มีอะไรไหมมีตัวอะไรมาไหม ไม่น่ามีไหม โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น มีอะไรไหมโอ้โหของอย่างเยอะ เยี่ยม โอ้โห Isaac มันคิดถูกแล้วครับตกมาที่เนี้ย กระสุนยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ ทีนี้เราก็มีกระสุนไว้ใช้ มากขึ้น เฮ้ยอะไรอะข้างใน ไลน์แพ็คโอเค เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมหลอนไปเองใช่ไหมโอเคเก็บ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เหมือนเมาส์ผมมันเริ่มแปลกๆนะตอนนี้ <laughs> ตั้งแต่เล่นในนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยยิง ยิง แน่ เอ้ยตัวอะไรวะไหนวะ อี มึง เอิงอย่า ไอตัวนี้ยิงละไอตัวนี้มันอ๋อไอนี่นี่มาหมาพุดเดิ้ล ผมกับเพื่อนชอบเรียกกันว่าหมาพุดเดิ้ลไอตัวนี้ เฮ้ยอะไรอะ เมื่อกี้มาอะไรครับเนี่ย Reaper Blade โอ้โหกูยังไม่ซื้อปืน Ripper มาเลย โอ้ยเอ้ยอย่านะมึงเอ้ย เอ้ย ยิงอัดกูยิงอัด เอ้ย เฮ้ย Ripper Blade มาแล้ว โอเคไป เฮ้ย <laughs> ห้องแม่งเบอร์เริ่มเลย เอาไงดีครับ reload reload ให้พร้อม เฮ้ย เหี้ยตกใจ แม่งมาที่เผลอ เฮ้ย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 เล็งเล็ง เล็ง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  โอ้ย เฮ้ยเล็งเล็งยิงยิงยิง ไม่น่าด้วย เฮ้ย เล็งยิง ยิงโอ้ย ยิงยิงยิงเฮ้ยไม่โดน เล็งไม่โดนเลย เอาไงดีครับ อุ้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้ว เฮ้ยตายเหรอวะ ตายไหมเนี่ย โอ้ยยังไม่ตาย อย่าแค่เด็กมา เฮ้ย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 โอ้ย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 เหี้ยมันนี่ได้เหรอวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งโอ้โห ไอ้สัตว์เยอะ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 โอ้เยอะ เยอะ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  วิ่งยิงยิงยิงรัวแล้วกูกล้าแล้ว มา มึงมา โอ้ไอ้ชิบหาย หมดยังวะ โอ้ Holy shit เฮ้ยเฮ้ย มึงจัดเต็มจัดเต็มโอ้ย โดนด้วยเลย ของเยอะเยอะเลย ไอ้สัตว์เลย โอ้โหแม่งอย่างเพียบ โอ้ หัวใจจะวาย เฮ้ยอะไร โอเคครับ ไป เดี๋ยวทางไหน มึนมึนมึน หลอนจนมึนแล้วตอนนี้ โอเคครับไปลุยต่อเลย เฮ้ยตัว เฮ้ยเล็งเล็งเล็งให้ตรงเล็งให้ตรงไม่ได้แท็ก อ่ะฮะโอ้ยแน่แน่ ไอสัตว์ อย่าได้หวัง รีโหลด อย่าได้หวังแม้แต่จะคิดเฮ้ยเฮ้ยเสียงเอาอยู่นู่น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  ครับ ได้เดี๋ยวไปบริการความตัดเดลิเวอรี่เฮ้ยเฮ้ยตรงหลัง อย่าหวังอย่าได้หวัง เอ้ย โอ้ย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 โดนแล้วโดนแล้วโอ้ย อี เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งไอ้ซิกวิ่งไอ้ซิกวิ่ง วิ่งก่อน มา กูตั้งหลักพอแล้วบึ้ง บึ้ง อย่าได้หวัง อย่าได้หวัง อย่าได้หวังแม้แต่มึงจะคิด ใคร อีมึงมึงเอ้ยพวกมึงเอ้ย โอ้ย เฮ้ย ไอซิกดาวฟักนะ โอ้โหมึงเอาขนาดนี้เลยนะ หมดยัง มึงหมดไหม หมดไหม เฮ้ยเสียงอ้วก เฮ้ยเสียง ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ช่างแม่งไปละ ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยตัวข้างใน โอ้ยรีโหลด ตายยังวะ เสียงมันมีตัวอะไรอยู่ข้างนอกช่างมันผมไปละ กูไม่อยู่เลยไอ้สัส โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเสียง อะไรวะ เสียงตัวอะไรวะ พาดมาคัตเตอร์หมดแล้ว ลายกันกระสุนเยอะ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับนายไอซิก ทำไมถึงพยายามฆ่าตัวเองอะไรเนี่ย นายคิดอะไรอยู่ เหรอ ใช่ เรื่องความเจ็บปวดไปซะ เผามันลงไป อะไรของมันวะ ฮะ นิโคมึงคือมึงเพ้ออะไรมึงครับ แค่นี้กูว่าหลอนจะแย่แล้วนะเฮ้ย โอ้โห โอ้โห
Daina, you still with me?
ไดน่าที่ฉันไหมอยู่ยังอยู่ไหม ฉันกำลังขึ้นไปข้างบนแล้ว
Here. I'll be waiting by the shuttle.
โอเคเดี๋ยวฉันจะรอที่เรือนะไอ้ที่ยาน โอเครอไประหว่างนี้ก็รอไปก่อน รีโหลดแป๊บโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ ยิงยิง เอ้ย คิดถูกจริงๆนะที่ถือรายการไว้ โชคดีเลยขนาดนี้นะ โอเค โอ้ย <laughs> พักหายใจแป๊บ เมื่อกี้มาเยอะเฮ้ย อ้าว เฮ้ย ไดน่า
You're a unitologist. Oh, of course you are.
อะไรวะ เนี่ย
Why did I trust you?
Well, you didn't have a choice, Isaac. I told you there was a cure and you came running.
ฮะ
Why are you doing this?
อ๋อประมาณว่า Daina นี่ทรยศเรานะหลอกเรามา เพื่อ
You're a dangerous secret, Isaac.
หลอกเรามา
EarthGov won't leave you alone because they're afraid you'll destroy their marker.
นายมีความลับที่อันตรายไอซิก อะไรวะเนี่ย
After all, you did build it.
What are you talking about?
นายไม่ทำลาย marker แต่ว่านายเป็นคน สร้างอะไร
Well, that's why we brought you here.
พูดอะไรเนี่ย
To build markers for us. To spread glorious convergence to the entire galaxy.
นายเป็นคนสร้างขึ้นมาอะไรอะ ฉันที่ฉันไม่ฆ่านาย
Are unbelievable!
ก็เพื่อ
Give me the fucking cure and let me go.
ที่ จะ
Oh, we don't want to kill you, Isaac.
ประมาณ ว่ามันจะให้เราสร้าง marker ให้นะมันเลยไม่ ฆ่าเรา
You need that precious little head of yours to stay where it is.
แล้วก็ ล่อเรามาที่นี่ เร็วเฮ้ยแหล่หน้า
Now would you escort Isaac to the shuttle and put him in stasis?
ฉันจะไม่รักษานายไอซิก พวกเราต้องการ ให้นายอะไรเนี่ย
The last thing we want is for him to die.
คือต้องการให้ทำงานให้แล้วสิ่งสุดท้ายที่ต้องการคือให้นายตายโอ้โห เลวได้ใจ นั่น เอาแล้วมึงโดนกวาดยับ ใส่หมวก นี่ไป ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวน้ำหน้า แดหน้า เฮ้ยกดอะไรไหมมึงกดอะไรไหม เฮ้ยกดอีรัว รัวรัวรัวเอ้รัว เร็วไอซิกเร็วเร็ว เร็วเออ ลงไว้เออ โอ้ เฮ้ยโอ้โห มึงตามไม่เลิกเลยวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยยิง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  เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะ เฮ้ยจับกูเลยเหรอ เอ้ยเออเอาตาย อะไรวะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย เฮ้ย โอ้โห ไม่ให้โอกาสกูหน่อยเหรอยังไม่ทันทำอะไรเลย เฮ้ยยิงยิงยิงเออ ยิง โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนละโดนละโดนละโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ยิงยิงยิง อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออโอ้ยังกูยังอยู่ยังไม่ตายเออ โอ้ย โอ้ จำตรงนี้ต้องจำอ้าวเลยครับเฮ้ย ไปแล้วไอ้ไซวิ่ง วิ่งวิ่งเย่ วิ่ง เฮ้ย โอ้โหโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว ยิงไอ้ซิกไม่ยิงวะโอ้โห ลอยออกนอกอากาศ ชนกระยาน แม่งตามมาไม่เลิกโอ้โห เฮ้ย ไปแล้วเอาเฮ้ย เอายิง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 ทางยิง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 ทางดิไอ้ซิกยิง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 ไม่ยิงยิงไม่โดนเอ้ย โดนสักที เฮ้ย โอ้ โห chapter ที่6เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสตอร์ทอ่ะสตอร์ทมานี่ไหม
Isaac!
ไอซิก
Isaac, are you there?
ไอซิกอยู่ไหม
Can you hear me?
ได้ฉันไหม
What do you want, Stross?
มีอะไรสตอร์ท
All my plans just
น้ำการอะไรสตอร์ทมันจบแล้วอะไรวะเนี่ย
No, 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 it's not over. At least not yet.
ไม่มันยังไม่จบ อะไรวะเนี่ย
Isaac,
ไอซิก
we build it. We can tear it down.
ฉันเจ็บอะไรฉันอะไรวะเนี่ย
What, you mean the marker?
นายเห็น marker เลยเหรอ
You know where the marker is, Stross?
รู้ไหมอะไรเนี่ย
It's in the government sector.
รู้อะไรเกี่ยวกับ marker บ้างสตอร์ท
Government sector, but we have to move now. Now, now, now.
พวกเราต้องไปที่
Because time is running out for me and for us.
เจวันอะไรวะเนี่ยสตอร์ท ไหนไปไหน บ้าเอ้ย โอเคครับเดี๋ยวหาจุด save ต่อไปก่อน เจอจุด save ต่อไปผมตันแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอ้โห เย็ดเข้พูดด้วย สมพรปากเจอทันทีเลย เอาเลย เฮ้ย โอเคงั้นสำหรับ Dead Space 2 part ที่ 5 ผมขอจบเพียงแค่ไว้เชิญใหม่ part หน้า สวัสดีครับ